กองทัพไทยได้ร่วมกับจังหวัดตากนะคะจัดกิจกรรมปล่อยปลาปลูกป่าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสืบสานแนวทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 3 สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ร่วมกับส่วนราชการและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลวังหมันอำเภอสามเงาจังหวัดตากจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองชำตำบลวังหมันอำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะ ในการนี้ค่ะทางหน่วยได้มีการสนับสนุนพันธุ์ปลาจิตรลดาจำนวน 100,000 ตัวเพื่อปล่อยลงในแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่อันจะเป็นการสร้างสมดุลทางระบบนิเวศเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพและเสริมความมั่นคงด้านอาหารให้แก่ชุมชนท้องถิ่นโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ซึ่งนอกจากกิจกรรมการปล่อยพันธุ์ปลาแล้วค่ะยังมีกิจกรรมการปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูป่าต้นน้ำและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอันเป็นอีกหนึ่งกลไกที่สำคัญในการสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนพร้อมสืบสานแนวทางพระราชดำริในเรื่องของการพัฒนาอย่างพอเพียงเพื่อความยั่งยืนให้เป็นรูปธรรมค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเฉลิมพระเกียรติหากแต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับประชาชนในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและเสริมสร้างความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาวค่ะ